สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ สปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง จากที่เราอาจจะคุ้นกับภาพว่าลาวเป็นประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเลนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังเปลี่ยนไปเลย กำลังจะมีบทบาทใหม่ที่สำคัญมากๆ ในภูมิภาคอาเซียนของเราค่ะ
ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองจริง ๆ ครับ
ค่ะ การคุยของเราวันนี้ก็จะเจาะลึกลงไปดูศักยภาพของลาวนะคะ โดยอิงจากบทวิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาที่เผย เราจะมาดูกันค่ะว่า ลาวเขากำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยง หรือที่เรียกว่า Land Link Hub ได้ยังไง มีโครงการอะไรบ้าง แล้วมันจะส่งผลยังไงกับลาว กับภูมิภาคเราบ้างนะคะ
ครับผม
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เรื่องนี้มันดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือเรื่องของทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ที่เปิดใช้ไปเมื่อปลายปี 2021 อาจจะพูดได้เลยนะคะว่า รถไฟสายนี้เนี่ยแหละคือตัวเปลี่ยนเกมสำคัญ ที่มาช่วยปลดล็อกข้อจำกัดเดิมๆ ของลาวเรื่องภูมิศาสตร์
ใช่ครับ เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลย
ด้วย
ใช่ครับ ตัวเลขที่ออกมานี่ก็สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าแค่ช่วง 4-5 เดือนแรกของปี 2025 นี่เองนะครับ มกราถึงพฤษภา การขนส่งสินค้าเกษตร โดยเฉพาะมันสำปะหลังเนี่ยผ่านทางรถไฟสายนี้พุ่งไปถึงประมาณ 5,750 ตู้คอนเทนเนอร์
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ คิดเป็นน้ำหนักก็ราวๆ 150,000 กว่าตัน เกือบ 160,000 ตันเลย ซึ่งตัวเลขนี้เขาบอกว่าเพิ่มขึ้น 43%
43%
ครับ แต่เขาไม่ได้ระบุชัดว่าเทียบกับช่วงไหนเป๊ะๆนะครับ แต่แนวโน้มคือมันโตขึ้นเยอะมากจริง ๆ แล้วถ้าดูตั้งแต่เปิดมาเลยนะครับ ทางรถไฟสายนี้เนี่ยมีคนใช้เดินทางไปแล้วกว่า 10 ล้านคน
10 ล้านคน
ครับ แล้วก็ขนส่งสินค้าไปแล้วเนี่ยมากกว่า 15 ล้านตัน
โห 15 ล้านตัน ปริมาณนี่คือมหาศาลมากเลยนะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ การที่สินค้าปริมาณขนาดนี้วิ่งผ่านลาวเนี่ย
มันบอกชัดเลยครับว่าเส้นทางนี้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่จริง ๆ ในการขนส่งสินค้า โดยเฉพาะเลยนะครับ ระหว่างจีนกับอาเซียนภาคพื้นทวีปเรานี่แหละ คือแต่ก่อนเนี่ยการขนส่งจากจีนตอนใต้ลงมา หรือจากไทยเราขึ้นไปจีน มันก็ต้องใช้เส้นทางอื่น อาจจะอ้อมกว่า หรือต้องเปลี่ยนถ่ายหลายรูปแบบ มีทั้งถนนทั้งเรือ
ใช่ค่ะ มันก็จะเสียเวลาแล้วก็แพงกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอมีรถไฟสายตรงแบบนี้ปุ๊บ มันลดทั้งเวลาลดทั้งค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมาก ปริมาณ 15 ล้านตันนี่เลยเป็นเหมือนเครื่องยืนยันครับว่าเส้นทางนี้มันตอบโจทย์จริง ๆ ที่สำคัญคือรถไฟสายนี้มันไม่ใช่แค่โครงการเดียวๆนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่า คือยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคเลย ก็คือข้อริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative BRI ของจีนนั่นเองครับ
อ๋อ BRI ที่เราได้ยินกันบ่อย
ใช่ครับ เป้าหมายหลักเขาคือเชื่อมโยงเศรษฐกิจ การค้า ซึ่งสำหรับลาวแล้วเนี่ยมันคือโอกาสสำคัญเลยในการเปลี่ยนสถานะตัวเอง จากประเทศที่ถูกปิดล้อมทางภูมิศาสตร์ หรือ landlocked ให้กลายเป็นจุดเชื่อมต่อหรือ land linked ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก ๆ บนแผนที่การค้าโลก
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่สร้างรางรถไฟ แต่เป็นการปรับยุทธศาสตร์ประเทศเลย ใช้ภูมิศาสตร์ให้เป็นประโยชน์แทนที่จะเป็นอุปสรรค แล้วแบบนี้แสดงว่ามันต้องไม่ได้มีแค่รถไฟสายเดียวแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ทางรถไฟลาวจีนนี่เหมือนเป็นแกนหลัก แต่ยุทธศาสตร์ของลาวคือต้องสร้างเครือข่ายโยงใยออกไปอีก ให้ครอบคลุมมากที่สุดเหมือนใยแมงมุมเลยครับ
เพื่อดึงศักยภาพการเป็นศูนย์กลางออกมาให้เต็มที่
ใช่ครับ ในบทวิเคราะห์เขาก็รวบรวมโครงการสำคัญสำคัญไว้หลายโครงการเลย ทั้งที่ทำอยู่แล้วแล้วก็ที่อยู่ในแผนด้วยนะครับ
มีโครงการอะไรบ้างคะ ที่แบบเด่นๆเลย
คือถ้าจะให้เห็นภาพรวมนะครับ อาจจะลองแบ่งเป็นกลุ่มๆได้สัก 3-4 กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกเลยคือการเสริมแกนเหนือใต้ให้แข็งแรงขึ้น นอกจากรถไฟลาวจีนที่มีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีแผนจะสร้างทางด่วนครับ จากเวียงจันทน์ขึ้นไปทางเหนือ ไปนู่นเลย บ่อเต็นชายแดนจีน
อ๋อ วิ่งขนานไปกับรถไฟเลย
ใช่ครับ ขนานกันไปเลย ก็จะช่วยเสริมเรื่องขนส่งทั้งคนทั้งของในแนวนี้ ให้มันแบบว่าสมบูรณ์ขึ้นไปอีก กลุ่มที่ 2 อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือการเปิดประตูไปทางตะวันออก หรือเชื่อมกับเวียดนาม อันนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลย เพื่อเพิ่มทางออกสู่ทะเลให้ลาว
ลดการพึ่งพาไทยลงด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ โครงการเด่นๆ ก็จะมีทางรถไฟเชื่อมเวียงจันทน์ไปที่ท่าเรือหวุงอ่างของเวียดนาม แล้วก็มีอีกโครงการคือทางด่วน เชื่อมฮานอย เมืองหลวงเวียดนาม มาที่เวียงจันทน์เลย
การมีทางออกทะเลเพิ่มผ่านเวียดนามนี่น่าจะเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเลยนะคะสำหรับลาว
แน่นอนครับมันเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มทางเลือกจากเดิมที่อาจจะพึ่งไทยเยอะหน่อยก็จะมีทางเลือกไปเวียดนาม ซึ่งถ้ามองในแง่ตลาดบางที่ในเอเชียตะวันออกเนี่ยอาจจะใกล้กว่าด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือการพัฒนาแนวตะวันตกตะวันออก แล้วก็เชื่อมต่อกับไทยเรานี่แหละ ตรงนี้มีโครงการที่ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับ ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5
อ๋อ บึงกาฬบริคำไซใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่เชื่อมบึงกาฬกับบริคำไซ คาดว่าจะเสร็จปลายปี 2025 นี้แล้ว สะพานนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือ EWEC
EWEC หรือ East West Economic Corridor ที่เคยได้ยิน
ครับผม ตัวนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เลย ตั้งเป้าเชื่อมทะเลอันดามันที่พม่า ผ่านไทย ผ่านลาวไปจนถึงทะเลจีนใต้ที่เวียดนาม พอสะพานนี้เปิด การขนส่งในแนว EWEC ก็จะคล่องตัวขึ้นเยอะเลย
แล้ว EWEC นี้มันสำคัญยังไงคะ ในภาพรวมของภูมิภาค
EWEC นี่คือความพยายามจะสร้างเส้นทางขนส่งหลักที่ตัดขวางคาบสมุทรอินโดจีนเรานี่แหละครับ เชื่อมทั้งการผลิต การค้า การท่องเที่ยวใน 4 ประเทศเลย พม่า ไทย ลาว เวียดนาม เหมือนเป็นแกนกลางเศรษฐกิจภาคพื้นทวีปอีกเส้นหนึ่ง ลาวซึ่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ ก็จะได้ประโยชน์จากการค้าการลงทุนที่จะเพิ่มขึ้นตามแนวนี้ด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากสะพานแห่งที่ 5 แล้วนะครับ ยังมีแผนจะสร้างสะพานรถไฟความเร็วสูงข้ามแม่น้ำโขงอีกแห่ง เป็นแห่งที่ 2 เชื่อมเวียงจันทน์กับหนองคาย
อันนี้เพื่อเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูงฝั่งไทยในอนาคต
ถูกต้องครับ ถ้าทำได้สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นการเชื่อมเครือข่ายรถไฟจากจีน ผ่านลาวผ่านไทย ยาวลงไปถึงมาเลเซียสิงคโปร์ได้แบบไร้รอยต่อจริง ๆ เลย
โห ภาพใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศเขาเองด้วย อย่างเช่น การขยายปรับปรุงทางด่วนจากเวียงจันทน์ลงใต้ไปทางปากเซ แล้วก็ปรับปรุงถนนสายหลักเดิม อย่างเส้นทางหมายเลข 13 ใต้ช่วงปากงึมท่าแขกกิโลเมตร 21 ที่กำลังสร้างอยู่ รวมถึงถนนสายรองอื่น ๆ ทั่วประเทศเลยครับ เพื่อให้เครือข่ายทั้งหมดมันเชื่อมกันได้จริง ๆ มีประสิทธิภาพ
ฟังดูเป็นแผนที่แบบว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ เหมือนพลิกโฉมโครงสร้างพื้นฐานทั้งประเทศเลยคำถามก็คือว่าลงทุนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยลาวเขาคาดหวังผลตอบแทนทางเศรษฐกิจกลับมาในรูปแบบไหนบ้างคะ
ผลประโยชน์ที่คาดหวังนี่มีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกที่ชัดๆ เลยก็คือ รายได้จากการเป็นทางผ่านหรือ Transit Hub โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมจากการขนส่งสินค้าข้ามแดน ซึ่งจุดสำคัญที่จะทำเงินตรงนี้ก็คือศูนย์โลจิสติกใหญ่ ๆ อย่างที่ท่าบกท่านาแล้ง หรือเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์ค
ท่าบกท่านาแล้ง
ครับ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นท่าเรือบก คอยอำนวยความสะดวกเรื่องศุลกากร รวบรวมกระจายสินค้า
ท่าเรือบกหรือ dry port เนี่ยมันทำงานยังไงคะทำไมถึงสำคัญจังเลย
ลองนึกภาพท่าเรือทะเลนะครับ แต่ย้ายมาอยู่บนบกแทน
อ๋อ ค่ะ
ครับ คือ dry port เนี่ยมันเป็นศูนย์โลจิสติกที่อยู่ในแผ่นดิน แต่ทำหน้าที่คล้ายๆท่าเรือเลย คือมีลานกว้างๆไว้เก็บตู้คอนเทนเนอร์ มีลานกองสินค้า มีคลังสินค้า และที่สำคัญคือมีเจ้าหน้าที่ศุลกากรประจำอยู่เลยทำพิธีการศุลกากรได้จบที่นี่เลย สินค้าที่ขนส่งผ่านแดนก็ไม่ต้องไปเสียเวลาทำพิธีการที่ชายแดน ซึ่งอาจจะคนเยอะรถติด
ลดขั้นตอนลดเวลาไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งข้ามแดนได้มากสำหรับประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลแบบลาวเนี่ย การมี dry port ที่เชื่อมกับรางกับถนนดีๆ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ในการจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติก
อธิบายเห็นภาพเลยค่ะ แล้วนอกจากค่าธรรมเนียมมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ ประโยชน์อย่างที่ 2 ก็คือ การเข้าถึงตลาดที่ใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะตลาดจีน การที่สินค้าจากลาวเอง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตร หรืออาจจะมีอุตสาหกรรมบ้าง สามารถขนส่งขึ้นไปจีนได้สะดวก รวดเร็วขึ้น มันก็เปิดโอกาสการค้าได้มหาศาลเลย รวมถึงการนำเข้าวัตถุดิบ หรือสินค้าจากจีนก็สะดวกขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ จริงด้วย
ประโยชน์ด้านที่ 3 ก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ พอเดินทางสะดวกสบายขึ้น ทั้งรถไฟ ทั้งทางด่วน มันก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเชื่อมโยงระหว่างประเทศง่ายขึ้น
อย่างนักท่องเที่ยวจีนลงมาเที่ยวลาวแล้วอาจจะเลยมาไทย
ใช่ครับ หรือนักท่องเที่ยวจากอาเซียนตอนล่าง สิงคโปร์ มาเล ผ่านไทย ขึ้นมาลาว แล้วอาจจะต่อไปจีนอีก ลาวก็จะกลายเป็นจุดแวะพัก หรือเป็นปลายทางที่น่าสนใจมากขึ้น
อือหือ
นอกจากนี้ในบทวิเคราะห์เขายังชี้ให้เห็นถึงศักยภาพในการดึงดูดการลงทุนด้วยนะครับ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโลจิสติก หรือการผลิต เพราะความสะดวกในการขนส่ง บวกกับปัจจัยเรื่องที่เขาบอกว่าต้นทุนแรงงานในลาวยังค่อนข้างต่ำ อันนี้ก็อาจจะเป็นแรงจูงใจได้อีกทาง
ฟังดูเหมือนมีแต่โอกาส มีแต่เรื่องดีๆ เลยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงการจะไปให้ถึงจุดนั้นได้ มันก็น่าจะต้องเจอความท้าทายไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะถ้าดูจากสภาพเดิมของลาว
ถูกต้องครับ ความท้าทายนี่มีอยู่จริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องมองอย่างจริงจัง ในบทวิเคราะห์เขาก็พูดถึงเหมือนกันครับ อุปสรรคดั้งเดิมที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สภาพภูมิประเทศนั่นแหละครับ
ที่เป็นภูเขาเยอะ
ใช่ครับ พื้นที่กว่า 70%ของลาวเป็นภูเขาสูงชัน การสร้างการดูแลรักษาเส้นทางคมนาคมสมัยก่อนมันเลยยากแล้วก็แพงมาก การเดินทางระหว่างภาคต่างๆ นี่ใช้เวลานาน
ๆ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่ารถไฟช่วยย่นเวลาเดินทางจากเวียงจันทร์ไปภาคเหนือ จากหลายวันเหลือไม่กี่ชั่วโมง ก็เพราะเดิมมันลำบากมากนี่เอง
ใช่เลยครับ รถไฟกับทางด่วนสายใหม่ๆเนี่ย มันกำลังเข้ามาแก้ปัญหานี้ในเส้นทางหลักๆ แต่ความท้าทายที่ยังอยู่นะครับก็คือ 1. การพัฒนาและบำรุงรักษาเครือข่ายถนนสายรองครับ ถึงแม้เส้นทางหลักอย่าง 13 ใต้กำลังปรับปรุง แต่ถนนที่เชื่อมต่อไปเมืองรอง หรือพื้นที่เกษตรอื่นๆเนี่ยยังต้องการการพัฒนาอีกเยอะเลย เพื่อให้โครงข่ายทั้งหมดมันทำงานเชื่อมกันได้จริง ๆ ไม่งั้นมีแต่เส้นเลือดใหญ่ แต่เส้นเลือดฝอยไม่ดี ประโยชน์มันก็อาจจะกระจายไปไม่ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญเลย
2. คือปัญหาจากภัยธรรมชาติ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
น้ำท่วมดินถล่ม
ใช่ครับ เราเจอปัญหาน้ำท่วม ดินถล่ม ดินสไลด์นี่ประจำทุกปี โดยเฉพาะหน้าฝน มันสร้างความเสียหายหนักมากให้ถนน ให้สะพาน การเดินทางถูกตัดขาด รัฐบาลก็ต้องเสียงบประมาณเยอะมากๆในการซ่อมแซมเร่งด่วนทุกปีเลย
เรื่องภัยธรรมชาตินี่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ นะคะ เพราะมันกระทบความต่อเนื่องของระบบโลจิสติกโดยตรงเลย
เป็นปัญหาใหญ่มากครับ มันทำให้การขนส่งอาจจะไม่น่าเชื่อถือ เกิดความล่าช้า สินค้าเสียหายได้ ดังนั้นความท้าทายในเชิงเทคนิคเลยก็คือ การลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มันทนทาน มีมาตรฐานสูงพอที่จะรับมือกับสภาพอากาศ ภัยธรรมชาติได้ในระยะยาว
ซึ่งก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้นไปอีก
แน่นอนครับ แต่มันจะเป็นเพื่อความยั่งยืน แล้วก็ 3 คือความท้าทายด้านการเงินและก็การบริหารจัดการครับ โครงการใหญ่ ๆ พวกนี้ใช้เงินเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็มาจากการกู้ยืม โดยเฉพาะจากจีน การบริหารจัดการหนี้สาธารณะ และก็การสร้างรายได้จากโครงการให้มันพอจ่ายหนี้ พอค่าบำรุงรักษาในระยะยาว อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม้ว่าภาพรวมจะดูสดใสนะครับ แต่เส้นทางสู่การเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ เนี่ยยังต้องใช้เวลาต้องลงทุนต่อเนื่อง แล้วก็ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ที่ได้มาจากคุ้มค่าแล้วก็ยั่งยืนจริง ๆ
พอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนแล้วก็รอบด้านมากขึ้นแล้วค่ะ สรุปได้ว่าสปปลาวกำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะคะ กับการใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่ปรับปรุงใหม่ด้วยโครงสร้างพื้นฐาน โดยมีทางรถไฟลาวจีนเป็นหัวใจสำคัญ เพื่อเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากประเทศที่ถูกปิดล้อม ให้กลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงหรือ land link hub ที่สำคัญของอาเซียน แล้วก็เชื่อมต่อไปจีนด้วย
เป็นการเดิมพันที่สูงครับ แต่ศักยภาพก็สูงตามไปด้วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยนะครับ ที่จะส่งผลกระทบระยะยาว ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่รวมถึงมิติอื่น ๆ ด้วย ความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันแค่ว่าสร้างเสร็จหรือเปล่า แต่วัดกันที่ว่าเครือข่ายพวกนี้มันทำงานได้ดีไหม สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้จริงไหม แล้วก็บริหารจัดการความท้าทายต่าง ๆ ได้ดีแค่ไหน ซึ่งก็ต้องอาศัยทั้งเวลา ทรัพยากร การวางแผนที่ดี แล้วก็ความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
เป็นภาพอนาคตที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ และก่อนจะจบการคุยกันวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายคำถามชวนให้คิดต่อยอดจากที่เราคุยกันไปนิดหนึ่งกับว่า คือนอกเหนือจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เรามองเห็นหรือคาดหวังกันแล้วเนี่ย การเชื่อมโยงที่มันเร็วขึ้น ง่ายขึ้นมากๆ ทั้งทางรางทางถนนแบบนี้ มันกำลังนำพาผู้คน วัฒนธรรม ความคิดวิถีชีวิตที่แตกต่างหลากหลาย เข้ามาสู่สปปลาวในอัตราเร่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับคำถามคือ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนที่คาท็อกซ์แผนแผนเอ็นยาลิมันจะส่งผลต่ออัตลักษณ์วิถีของสังคมลาวในระยะยาวไปอย่างไรบ้าง นี่อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ซับซ้อนไม่แพ้เรื่องเศรษฐกิจเลยครับ